เห็นไหมว่าทุกคนบอกศาสนาเสื่อมอะไรเงี้ยที่เขาชอบพูดกันใช่ไหมศาสนาเสื่อมอะไรเงี้ยศาสนาไม่ได้เสื่อม เสื่อมเฉพาะเคส by เคสคนบางคนเท่านั้น แต่พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านก็ปฏิบัติอยู่ของท่านเป็นระบบอย่างนั้นเราแค่หา channel นั้นให้เจอเหมือนธรรมปัญญาครับก็เป็น channel หนึ่ง แล้วเมื่อได้เจอแล้วเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวแบบเนี้ยเนาะ ดีจริงดีจริง ยิ่งเวลาในกลุ่มเราได้พูดคุยกันนะฮะได้มีความรักและหวังดีได้โมทนาบุญกันไปกันมามันเกิด bonding ของพลังงาน เครือข่ายเรียกว่า synergy synergy คือการเกิดเป็นพลังงานปะทุของการผสมบางอย่าง ธาตุที่แผ่ radiation หรือกัมมันตรังสีเนี่ยพอเอามารวมกันเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการฟิวชั่น ฟิวชั่นนั้นจะเกิดขึ้นได้เฉพาะดวงอาทิตย์เท่านั้นคือดาวฤกษ์ที่มีแสงในตัวเอง เมื่อใดก็ตามที่ท่านมีแสงของการที่จะปฏิบัติธรรมในตัวเองหมายความว่าปัญญาของท่านได้เริ่มจุดขึ้นแล้ว แล้วท่านจะกลายเป็นดวงอาทิตย์ ขนาดย่อมๆที่ได้เริ่มส่องแสงด้วยตัวเองบ้างปฏิบัติเองบ้างโดยที่ไม่ต้องไปรอโมทนาจากคนอื่นอย่างเดียวโมทนากับตัวเราเองเนี่ยก็จะได้บุญอันไพศาลเพราะภาคผู้เลี้ยงทั้งหลายทีมเทวดาประจำตัวทีมจักรพรรดิกายสิทธิ์ประจำตัวเขารอสร้างบารมีเจ้าที่เจ้าทางในบ้านท่านรอเสียงสวดมนต์ของท่านอยู่ คนที่เป็นต้นตระกูลของท่านเนี่ยที่ล่วงลับไปแล้วอะ ท่านลองนึกแค่เลยท่านขึ้นไปสัก3ชั่วโคตรอะ ย้อนวงกลับไปอะปู่ของปู่ของปู่อะ เราก็บางคนก็ไม่รู้แล้วชื่ออะไรอะ แล้วเวลาเราจะระบุบุญอะเราก็ไม่รู้ชื่ออะไรเราก็บอกไม่ได้แต่ถ้าเราบอกว่าด้วยต้นตระกูลของข้าพเจ้าทั้งหมดทั้งปวงที่ล่วงลับไปแล้วจนถึงต้นตระกูลคนแรกเนี่ยข้าพเจ้าขออุทิศบุญให้หมด อย่างนี้ถึงได้ เพราะมีบันทึกโดยสายโลหิตโดย DNA ความหมายคืออย่างนั้นถ้าท่านเคยดูการ์ตูนเรื่องโคโค่ การ์ตูนเรื่องโคโค่ของพิกซ่าดิสนีย์ ไอตัวต้นตระกูลคนนั้นน่ะ ดวงวิญญาณกำลังจะลบเลือนไปเพราะไม่มีรูปที่ตั้งอยู่ในแท่นบูชาที่บ้านของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ลูกหลานกำลังจะลืมเข้าไปแล้วคนที่จำได้คือคุณยายโคโค่ที่แก่งักแก่ง่อมแล้วใกล้จะเสียชีวิตแล้วด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายแล้วว่าด้วยความดีของดวงจิตดวงวิญญาณนั้นน่ะก็ทำให้ เด็กชายที่ชื่อมิเกลเนี่ย ข้ามภพข้ามชาติไปข้ามไปสู่โลกแห่งคนตายแล้วก็ได้ประกอบวีรกรรมความดีด้วยกันแล้วก็ค้นพบความจริงและไขปริศนาทั้งหมดสุดท้ายผู้ที่ประกอบกรรมดีก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีงามอย่างดีเยี่ยมท่านใดที่ประกอบสิ่งที่ไม่ดีก็จะได้รับผลลัพธ์เช่นนั้นเช่นเดียวกัน ในการ์ตูนของดิสนีย์นั้นมีธรรมะเฉยเลย ถ้าดวงใจเราเห็นธรรมดวงตาเราก็จะเห็นธรรมเห็นอะไรก็เป็นธรรมะไปได้หมดนะฮะ ลองไปหาดูใครไม่เคยดูเรื่องโคโค่ฮะ COCO โคโค่ ไปหาดูกันได้สนุกนะฮะ ผมดูการ์ตูนกับลูกทุกเรื่องอะครับ โคโค่ดูแล้วน้ำตาไหลจริงนะ วันนี้ลูกชายสลบไม่ได้ฟังช่วยแม่ทำงานถือว่าหนักพูดง่ายมากไม่มีเกี่ยงงอนสาธุนะลูกเป็นบุญแล้วนะฮะ เป็นบุญแล้วนะฮะได้ดูแลแม่ได้ดูแลครอบครัวเนาะเป็นเรี่ยวแรงตอบแทนนะฮะเหมือนที่ผมบอกอะ พุทธองค์บอกแล้วไงเจ้าแม่พ่อเนี่ยแบกใส่บ่าตลอด100 ปี พัดวีท่านเช็ดปัสสาวะอุจจาระท่านทุกสิ่งทุกอย่างป้อนข้าวป้อนน้ำท่าน ยังไม่สามารถตอบแทนพระคุณท่านได้หมดเลย ทำเป็น100 ปีนะฮะ แค่เอาเทิร์นเนี่ยก็ยากแล้ว นะฮะ แต่วันนี้ เราเป็นลูกที่เราได้สร้างบุญบารมีได้สร้างธรรมให้อย่างน้อยให้เกิดขึ้นในตนของเราเองเนี่ย แล้วได้ส่งต่อสู่เพื่อนมนุษย์ด้วยอันนี้เป็นโบนัส ได้ขยายวงบุญด้วยอันนี้โบนัส แต่บุญตั้งต้นคือตัวเราเนี่ย ให้พ่อแม่ได้ดีใจว่านี่ไง ไม่เสียใจเลยที่ลูกคนนี้ได้เกิดขึ้นมา พอคำคำนี้มันเป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ พอพ่อแม่คนไหนพูดแล้วพรมันก็จะล็อกกับลูกคนนั้น แล้วเขาจะอยู่ในเส้นทางอันประเสริฐ ที่ดีเพราะคำพรจากพ่อแม่เป็นคำพรที่ประเสริฐยิ่งนะฮะ โอ้ยนี่คำคมก็เยอะนะ ฟังทุกวันได้พลังบวกเพิ่มทุกวันสาธุนะครับสาธุครับ หน้าที่ของธรรมปัญญาคือเรื่องนั้นนะฮะ นอกจากให้ทำแล้วก็ให้เกิดปัญญาด้วยเป็นธรรมปัญญาที่ส่งต่อกันขึ้นไป พูดไปพูดมาก็จะ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ <laughs> โอเคมีท่านไหนจะฝากอะไรอีกหน่อยไหมฮะเดี๋ยวเราจะสวดมนต์กันละท่านจะได้ไปพักผ่อนก่อน4 ทุ่มนะฮะ ยิ่งแคนาดายิ่งเช้าแล้วด้วยโอ้โห นี่กลายเป็นขยายประเทศไปอีกประเทศแล้วก็เมื่อคืนมีคุณลูกน้ำแจ้งมาว่ามี US กับสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะฮะสวัสดีไปถึงที่นั่นนะฮะ วันนี้รีบบอกคนสำคัญให้หมั่นสมาทานศีล5ตลอดชีวิต กลัวเครื่องรับเขารับบุญไม่ได้ <laughs> เออก็จริงนะ เครื่องส่งอัดพลังงานไปเต็มที่เครื่องรับได้ 10% ไงเนาะ ลำบาก ก็จูนสองฝ่ายยิ่งลูกอ่ะสอนให้พ่อแม่ได้มีดวงตาเห็นธรรมได้เหมือนเราอ่ะ ย้อนกลับไปถวายธรรมให้พระสงฆ์ที่ท่านบริสุทธิ์ได้คือผู้รับบริสุทธิ์ขนาดไหนอ่ะ แล้วเราส่งพลังงานที่ดีเข้าไปได้มันก็ทวีคูณนะ เนี่ย ดังนั้นการบุญของการอุปถากพ่อแม่ ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณทั้งหลาย พระสงฆ์องค์เจ้าพระศาสนามันยิ่งใหญ่หมดเลย ศาสนายิ่งเป็นองค์รวมใช่ไหมเราทำแล้วเป็นภาพรวม เหมือนอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีท่านจำได้ไหมที่ผมเคยเล่าหลายครั้ง สร้างเชตวันว่ายิ่งใหญ่ขนาดนั้นแล้วแต่ตอนสมัยพระเจ้ากัสสปะองค์ที่3อะ เศรษฐีนั้นสร้างใหญ่กว่าอนาถาบิณฑิกะ2 เท่าตอนสมัยโกนาคมนะพุทธเจ้าสมัยที่2อะใหญ่กว่าเศรษฐีนั้นอีก2 เท่าและสมัยพระเจ้าพระพุทธกัสสปะพุทธเจ้านั้นใหญ่กว่าอีก2 เท่าอะ บุญมหาศาลขนาดไหนในจุดเดินที่เป็นเชตวันนั้นนะเคยเป็นอารามที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมาตั้ง4พุทธเจ้าแล้ว แล้วทำไมมันเฮี้ยนหายไป4อสงไขยอะคุณ เวลามันกี่ล้านปีอะ1อสงไขยมันก็10ยกกำลัง140อะเติมเลข0 140ตัวอ่านถูกไหมล่ะ0 0 1ตัวเลข10 2ตัวเลข100 3ตัวเลขพัน4ตัวเลขหมื่น5ตัวเลขแสน6ตัวเลขล้าน7ตัว10ล้าน8ตัว100ล้าน9ตัวพันล้าน10ตัวหมื่นล้าน11ตัวแสนล้าน12ตัวล้านล้าน13ตัว10ล้านล้านเริ่มไปเรื่อยไอ้นั้น140ตัวท่านคิดดูดิ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเยอะแยะพระนางพิมพาบำเพ็ญบารมีมาเท่ากับพระพุทธเจ้าสี่อสงไขยแสนมหากัปจึงเกิดเป็นคู่บารมีสุดท้ายก็ได้ ผลลัพธ์เป็นพระอรหัตผลเป็นพระภิกษุณีเกิดเป็นชายเป็นหญิงไม่สำคัญขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำในวันนี้นี่เป็นคำที่พูด ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการบรรลุธรรม นะฮะ ชัดเจนชัดเจน คนคนนั้นคือแม่ข้าพเจ้าเองนะฮะลืมเวลาจริงด้วย หาอะไรสวดเล่นกันดีกว่าเนาะสบายสบายใจนะ วันนี้ เพราะจริงๆสวดมนต์ท่านก็สวดของท่านอยู่แล้วล่ะผมมีหน้าที่รวมกำลังบุญวันนั้นและอธิษฐานจิต ไปด้วยกันนะฮะ นี่เอานี่ดีกว่า บทสวดบาลีท่านสวดเยอะแล้ว ผมจะพาท่านสวด ร้อยแก้วท่านจะได้เข้าใจนะครับท่านใดอยากไปสวดบาลีท่านหาจากหนังสือสวดมนต์ได้ทั่วไป เพิ่มเติมแต่วันนี้จะน้อมจิตในการสวดที่เป็นร้อยแก้วท่านจะได้เข้าใจว่าโอ้โห นี่หนึ่งพระคาถามีอานุภาพที่ครอบคลุมขนาดนั้นด้วยพระปัญญาของพระพุทธเจ้า นะครับ วันนี้เราจะน้อมจิตน้อมใจกันสวดมงคลจักรวาลใหญ่แบบแปลนะครับสวดเฉพาะส่วนที่แปลเราจะนอบน้อมจิตและผมจะกล่าวทีละวรรคให้ท่านพูดตามไปแล้วก็จะได้อธิษฐาน ทั้งหลายทั้งแหล่รวมกันเกิด สิ่งใดที่นึกจะคำอธิษฐานไว้ที่จะขอส่วนตัวก็เก็บไปช่วงท้ายๆแล้วก็ขอแล้วก็จบการอธิษฐานตามนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะฮะเราตั้งนะโมสามจบไปพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีประสิทธิของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งอนันตจักรวาลโปรดเสด็จมาทำการบวชจิตให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงขออาราธนาพระพุทธเจ้าทั้งปวงเสด็จมาเป็นพระอุปัชฌาย์ในการบวชจิตให้ข้าพเจ้าด้วยพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระธรรมทั้งปวงข้าพเจ้าขออาราธนาพระธรรมทั้งปวงเสด็จมาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในการบวชจิตให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระอริยสังฆเจ้าทั้งหมดทั้งปวงขออาราธนาพระอริยสังฆเจ้าทั้งหมดทั้งปวงทั้งอนันตจักรวาลโปรดเสด็จมาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ในการบวชจิตให้ข้าพเจ้าณกาลบัดเดี๋ยวนี้สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าได้น้อมจิตเป็นพระไตรสรณะเป็นการยึดมั่นบูชาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยกายใจจิตวิญญาณเป็นดวงจิตอันผ่องแผ้วเป็นดวงแก้วอันมุ่งสู่พระนฤพานข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานสวดมงคลจักรวาลใหญ่เป็นคำแปลดังต่อไปนี้ ด้วยอานุภาพ แห่งมหาปุริลักษณะ คือลักษณะ ของพระมหาบุรุษ32ประการ ของพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงสิริ ทรงประสบชัยชนะ เพราะเดชอันเกิดแต่ความรู้ ความเห็นชอบ ทรงมีฤทธิ์มาก มีคุณมาก มีบุญญาธิการหาที่สุดมิได้ สามารถในการป้องกันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งอนุพยัญชนะ80ประการ ด้วยอานุภาพ แห่งมงคลลักษณะ108ประการ ด้วยอานุภาพแห่งฉัพพรรณรังสี ด้วยอานุภาพแห่งพระเกศมาลา ด้วยอานุภาพบารมี10ด้วยอานุภาพแห่งอุปบารมี10ด้วยอานุภาพแห่งปรมัตถบารมี10ด้วยอานุภาพแห่งศีล สมาธิ และปัญญา ด้วยพุทธานุภาพ ด้วยธรรมานุภาพ ด้วยสังฆานุภาพ ด้วยเดชานุภาพ ด้วยฤทธานุภาพ ด้วยพลานุภาพ ด้วยอานุภาพแห่งธรรม ที่สัตว์จะพึงรู้ได้ ด้วยอานุภาพแห่งธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ด้วยอานุภาพ แห่งโลกุตระธรรม9ด้วยอานุภาพ แห่งอริยมรรคมีองค์8ด้วยอานุภาพ แห่งสมาบัติ8ด้วยอานุภาพ แห่งอภิญญา6ด้วยอานุภาพแห่งญาณในอริยสัจ4 ด้วยอานุภาพ แห่งทศพลญาณ ด้วยอานุภาพ แห่งพระสัพพัญญุตาญาณ ด้วยอานุภาพ แห่งเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่ง ขอโรคโศก อุปัทวันตราย ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ ทั้งปวงของท่าน จงมาลายสูญหายไป แม้อันตรายทั้งปวง ก็จงพินาศไป ขอความปรารถนาของท่าน จงสำเร็จทุกประการ จงมีอายุยืนนาน ตลอด100 ปี ขอเทวาอารักษ์ทั้งหลาย ซึ่งสถิตอยู่ในอากาศ บนภูเขา ลำเนาป่า ที่พื้นดิน ที่แม่น้ำ และที่มหาสมุทร จงตามรักษาท่านทั้งหลาย ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุสาธุ เมื่อจิตของท่านทั้งหลายได้น้อมในพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพและอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ด้วยเดชแห่งการระลึกในคุณนั้นขอจงประสิทธิเป็นวิมานแก้วที่ครอบกายใจจิตวิญญาณของท่าน ครอบคนในครอบครัวของท่านครอบบ้านเรือนเคหสถานของท่าน ครอบที่ทำงานของท่าน ครอบสรรพสมบัติที่อยู่ในครอบครองของท่านทั้งหมดทั้งปวงคนที่ท่านเคารพรักบูชาบิดามารดาทั้งหลาย รวมถึงญาติสนิทมิตรสหายและผู้มีบุญสัมพันธ์กับท่านทุกภพทุกชาติจงได้รับการครอบวิมานแก้วด้วยกำลังบุญที่น้อมมาจากกำลังบุญที่ท่านสั่งสมมาตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันนี้ พิสดารนิรมิต เป็นวิมานแก้วที่มีดวงจิตเป็นดวงแก้วสารพัดนึกสถิตที่ศูนย์กลางกาย ขอแผ่พลังรัศมีบุญนี้ผสานรวมกับพระฉัพพรรณรังสีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ประสิทธิกำลังพระรัศมีฉายไปยังไตรโลกธาตุเป็นพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีเป็นพุทธรังสีธรรมรังสีสังฆรังสีประสิทธิที่น้อมรวมกำลังบุญของข้าพเจ้าผสานรวมกับพระฉัพพรรณรังสีของพระองค์จงถึงแล้ว ยังทุกกายสังขารทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใดก็ดีจงได้รับพลังบุญของข้าพเจ้าและมีอนุโมทนาสาธุการ ท่านใดที่เป็นทุกข์จงกลับเป็นสุขท่านใดที่เป็นสุขอยู่แล้วจงกลับเป็นสุขยิ่งขึ้นขอเหตุแห่งความเป็นมงคลอันอุดมดีเลิศประเสริฐสมบูรณ์พิพัฒนผลจงเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าเป็นอัตโนมัติขออาราธนาสัพพพลังงานกุศลที่ไหลเวียนในจักรวาลของพระโพธิสัตว์เจ้าที่ยังไหลเวียนอยู่ในจักรวาลหล่อเลี้ยงจักรวาลนี้เป็นกระแสแห่งการสร้างบารมีจงน้อมมาเป็นมิตรแก่ข้าพเจ้าจงน้อมมาไหลเวียนผ่านกายสังขารกายใจจิตวิญญาณของข้าพเจ้าประสิทธิเป็นกำลังบุญให้ข้าพเจ้าคิดดีพูดดีทำดี คิดถูกพูดถูกทำถูกทุกการทุกเมื่อทุกสถานทุกเวลาด้วยเถินด้วยจิตอันตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้จงเกิดเป็นพลานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ไพศาลที่ข้าพเจ้าคิดทำสิ่งใดอันเป็นการโดยชอบประกอบด้วยธรรมและไม่เกินแรงกรรมนั้นจงสำเร็จพลันเป็นปาฏิหาริย์สิ่งใดที่ติดขัดขัดข้องอยู่จงปัดเป่าให้ทะลุทะลวงไปสิ่งใดที่จะเสริมส่งให้เกิดความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นจงมาหามาสู่ด้วยปัจจัยแห่งจิตอันน้อมในพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนี้ขอจงเกิดเป็นสรรพพิษพรชัยเป็นพลังบุญที่น้อมให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าของกายสังขารผู้ใดที่ผูกพยาบาทกับข้าพเจ้าจงมีเมตตาจิตคิดอ่อนโยน อภัยกรรมอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าในกาลบัดเดี๋ยวนี้และขอให้กลับใจมาเป็นกำลังในการส่งเสริมให้ข้าพเจ้าสร้างพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีและทศบารมีจนครบถ้วนทุกประการด้วยจิตอันสมบูรณ์และตั้งมั่นนี้ข้าพเจ้าขอให้ท่านทั้งหลาย ที่อยู่ในไตรโลกธาตุจงกล่าวคำอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันทั้งหมดทั้งปวงด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตชินะรักขังวัฒมิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตชินะรักขังวัฒมิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตชินะรักขังวัฒมิสัพพโส พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิพุทธังอนันตังธัมมังจักรวาลังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุจงเป็นปัจจัยอลัมนำสู่พระนิพพานอันเลิศเทินสาธุสาธุสาธุ